นี่เรามาทำอะไรกันคะ ฮะ พาทำดีมาฉีดวัคซีนครบเท่าไหร่แม่
พาน้องมาฉีดวัค ครบ1 ขวบ
ครบ1 ขวบนะอ๋อ ยังไงครับทำดี ฮะ ดูง่วงๆนะเราน่ะ
ว่างไหมลูก
นะ วันนี้ แม่แดงพี่ดี พาทำดีมาฉีดวัคซีนนะครับครบ1 ขวบ นี่คนเยอะนะครับ คนเยอะเลย คนรอเต็มเลย โอ้ย เอาเลยเว้ย <laughs> ลองดูนะครับตอนนี้รอเรียกชื่อนะครับ พี่ดีฉีดได้ไหม ไม่ฉีดเหรอทำไมอ่ะ พี่ดีฉีดครบเลยใช่ไหม ปากเป็นไรคะ
เป็นแผลค่ะ
เป็นแผล ทำไมเป็นแผลล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไปแกะมันหรือเปล่า
ไม่รู้
อู้ทำดี เอาโอ้ <laughs> งงสงสัย เขาทำอะไรใช่ไหม ทำอะไรฮะ ทำอะไรครับ เอา โอ้ย จะใส่รองเท้าพี่เหรอฮะ
ที่ตัดเป็นแบบนี้มา ข้างหลังยังอยู่ค่ะ
โอ้ย นี่ทำดีก็ดูวิวนะครับ นี่อันนี้ทำดีก็ดูวิว
เซเว่นมาโรงพยาบาลด้วย
ฮะ
เซเว่นมาโรง
อ้าวเหรอเซเว่นก็มาเหรอ
เสียงดังมากเลย
ใครมาสูบน้ำแถวนี้ใช่ไหม
เซเว่นก็มา เป็นหมีก็มา
วันนี้พี่ดีมาทำไมครับวันนี้
ฮะ
มาเป็นเพื่อนน้องใช่ไหม
นายวิทยา
คิดว่าน้องจะร้องไหมวันนี้
น่าจะร้องค่ะ
น่าจะร้องเหรอแล้วพี่ดีเคยร้องไหม
น่าจะร้องแป๊บเดียวค่ะ
โล
น้องน่าจะร้องแป๊บเดียว
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วก็ส่วนหนูเคยไปแล้วหนูไปฉีดตรงขาแล้วก็
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันปวดขามากๆเลย
น้องก็จะปวดขาดิ
หนูฉีดตรงนี้
เอาไปไหน ไปไหน โอ้ ผมจะเอาอะไรผมจะเอาดอกไม้ อะไรวะสงสัยจังเลย คืออะไรวะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินเล่นอยู่ โอ้โอ้โอ้ เยอะเยอะเยอะ โอ้ยไม่ได้ดูเลย เอ๊ะโต๊ะเนี่ยมันไม่หลบเลยโต๊ะเนี่ย
พอดีเลย10 โลพอดีเลยครับ ตั้งสูงครับสูงสูงเลย ชิดชิดไว้
เห็นไหม นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ วัดส่วนสูงครับชั่งน้ำหนักนะครับ โอ้สูง75หนักเท่าไหร่นะแม่ หนัก10 โล ไม่เพิ่มไม่ลดเลยนะ <laughs> งงว่าทำอะไรวะ รอเรียกชื่อนะครับ ฮะ ไม่หนาวเหรอคะ ฮะเขาเรียกอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกอะไร
ชานมเย็น
ชานมเย็นใช่เหรอ ชานมเย็นต้องสีส้มดิ อันนี้สีอะไรสีชมพูเขาเรียกอะไรนมเย็นเหรอ ฮะ
ชานมเย็น
ชานมเย็นอันนี้ชานมเย็นไม่ดีเหรอเนี่ย
มันก็สตรอเบอรี่เย็น
อ๋อสตรอเบอรี่เย็นอ๋อ อร่อยไหม เท่าไหร่กี่บาท2 บาท
20 บาท
20 บาท กินบ้างดิ
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ ขอกินหน่อย กินหน่อยอร่อยเปล่า แบ่งหน่อย กินหน่อย กินหน่อย ดีดี กินหน่อย <laughs>
อยากกินก็ไปเสียเวลาซื้อ
เอาขอตังค์หน่อย
แล้วขอตังค์แม่หน่อย
ขอตังค์น้องก็ได้น้องกินนมอยู่อ่ะ น้องโชคดีจังไม่ต้องกินแบบเราเลยเห็นไหม
หนูก็ชานมเหมือนกัน
เหรอใช่มันเรียกชานมเหรอเนี่ย มันเรียกนมเย็นไม่ใช่เหรอ ฮะดีสั่งอะไรไป
สตรอเบอรี่เย็น
สตรอเบอรี่เย็น <laughs> มาครับนี่ หมอเรียกแล้ว ดีเข้าไปดูน้องไหมไปเข้าไป ใส่หน้ากากด้วย
สำลีจ้า
มาแล้ว อันนี้ฉีดตรงไหนครับเนี่ยหมอ
ฉีดไข้สมองอักเสบนะฉีดหน้าขาอ่ะนอนหงายอ่ะคุณแม่กอดไว้อย่าให้มือเข้ามายุ่งกับพี่นะ
อ๋อ
คุยกับพี่สาวหน่อยค่ะ
นี่เอาอะไรให้ดูเนี่ย
อุ้ยสวยจังเลยนอนหงายไปนะคะ
สวยจังเลยสีสวยจังเลย นี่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 
ฮะ อะไรลูกเปล่าเปล่าเปล่าป้าเช็ดเย็นเย็นเฉย
นี่นี่ มารอบนี้รู้
<laughs> รู้เรื่องไง มารอบนี้รู้เรื่องเลย
ๆมีประสบการณ์
นี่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 โอ้ยพี่เดียอะไรให้
อ๋อ
พี่เดียอะไรให้ดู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 พี่เดีย
โอ้ย
ป้านี่ยังไม่ได้ลงมือเลยอ่ะหนูก็เตรียมแล้ว
อะไรให้โอ้ ยดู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 
โอ้
อ่ะ
โอ้
ย
โห
โอ
เสร็จแล้วค้รับเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ไม่ป้ายุ่งแล้วป้ายุ่งแล้ว
<laughs> ไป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 
ป้ามายุ่งอะไรกับหนูเนี่ยเนอะ ป้ามาทำอะไรหนูเนี่ย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวตอนขบขึ้นมานะคะ
ครับกบขึ้นมา
โอ้ป่ะป่ะ
ไป
โคตรคิดเลยอ่ะ
เออ
เป็นผู้ชายลูก
<laughs> เสร็จแล้วครับนี่ ไปที่ขวบครึ่ง ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็พาไปเล่นต่อแล้ว
เออพาไปเล่นต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องดีคิดคิดทีวีด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ